สวัสดีค่ะ มาเจอกับน้าแว้ Japan กันอีกแล้วนะคะ วันนี้น้าแว้ก็จะเอา แปด วิธีการกินการใช้แบบประหยัดในญี่ปุ่นมาฝากกันค่ะ ถ้าเรากินใช้แบบประหยัดเราก็จะมีเงินออมและไว้ใช้จ่ายยามฉุกเฉินด้วยนะคะ อย่างที่หนึ่งน้าแว้ก็จะพยายามไม่ซื้อน้ำข้างนอกนะคะ ก็จะต้มน้ำนะคะ แล้วก็ทำชา แล้วก็ทำน้ำดื่มไปที่ทำงาน แล้วก็ที่โรงเรียนลูกนะคะ เพราะว่าทุกวันเราไปทำงานหรือว่าไปโรงเรียนนะคะ ถ้าเกิดเราซื้อน้ำดื่มนะคะ หนึ่งขวด หนึ่งร้อยกว่าเยนก็ สามสิบ กว่าบาทนะคะ สามคนก็เป็นจำนวนเงิน สามร้อย กว่าเยนนะคะ แล้วก็ถ้าจะต้องซื้อทุกวันนะคะ ก็จะเพิ่มค่าใช้จ่ายในบ้านด้วยนะคะ น้าแวก็จะประหยัดโดยการเอาน้ำใส่กระติกไปกินที่ทำงาน แล้วก็ให้ลูกไปกินที่โรงเรียนด้วยค่ะ ถ้าเป็นฤดูร้อนก็จะลองน้ำใส่ขวดนะคะ แล้วก็จะเอาเข้าช่องฟรีซเอาไว้นะคะ แล้วก็เวลาน้ำแข็งแข็งตัวแล้วนะคะ ก็จะเอาออกมาแล้วก็เอาออกไปกินที่ข้างนอกนะคะ น้าแวะจะไม่ซื้อน้ำกินข้างนอกนะคะ ก็จะได้น้ำเย็นๆนะคะ ไม่ต้องเสียเงินไปซื้อข้างนอกด้วยค่ะ ข้อสอง เวลาไปซูเปอร์น้าแวก็จะเลือกซื้อพวกเนื้อหมู เนื้อวัว เนื้อไก่ เป็นของนำเข้านะคะ อย่างเช่นของนำเข้าจากออสเตรเลีย หรือว่าอเมริกาหรือสเปนนะคะ ถ้าเกิดเป็นเนื้อไก่ก็จะเลือกของไทยค่ะ เพราะว่าของที่นำเข้ามาในญี่ปุ่นจะถูกกว่าของในประเทศนะคะ ก็น้าแวก็จะเลือกซื้อเฉพาะเนื้อนำเข้าค่ะ ข้อสาม ผักเมื่อก่อนน้าแวะซื้อมาก็จะใช้เป็นมื้อๆนะคะ อย่างผักกำหนึ่งน้าแวะก็จะแบ่งครึ่งหนึ่งแล้วก็จะเอามาทำอาหารเป็นมื้อนะคะ แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งเนี่ยบางครั้งน้าแวะก็ลืมนะคะ แล้วก็ทิ้งเอาไว้จนเน่านะคะ ทำอย่างนี้เรื่อยมานะคะ แล้วก็มานั่งคิดดูเนี่ย เอ่อ ผักที่เน่าเนี่ยเราก็เสียดายนะคะ แล้วก็เป็นเงินเหมือนกับเป็นเงินทั้งนั้นเลยนะคะ น้าแวะก็ตอนนี้ก็เปลี่ยนใหม่แล้วค่ะ ก็คือว่าเวลาเราซื้อผักมา น้าแวะจะรีบล้างนะคะ แล้วก็แช่น้ำเกลือเอาไว้นะคะ ประมาณ สิบห้า นาทีถึง ยี่สิบ นาที ใครมีเวลาก็สัก สามสิบ นาทีก็ได้นะคะ ล้างผักให้สะอาดทั้งหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาขึ้นแล้วก็เอาผ้ามาเช็ดนะคะ หลังจากนั้นน้าแวก็จะหั่นผักทั้งหมดใส่ถุงเอาไว้ค่ะ แล้วก็เอาไปเข้าตู้เย็นค่ะ ผักวันนี้น้าแวได้ผักถูกมานะคะ น้าแวก็ซื้อมายังนึกเมนูไม่ได้ แต่ก็ซื้อมาแล้วก็ล้างแล้วก็เอามาหั่นใส่ไว้ก่อนนะคะ ผักโคมาสึนะส่วนใหญ่น้าแวก็จะมาทำข้าวผัดแล้วก็ใส่มิโซะซุปก็ได้นะคะ หรือว่าผัดกับปลาตัวเล็กนะคะ คือเมนูทำได้หลายอย่างเลยค่ะ วันนี้ได้ต้นขึ้นช่ายมาในราคา เก้าสิบเจ็ด เยนนะแวะก็เลยซื้อมาแล้วก็กะว่าเอาก้านเขานะคะมาหั่น แล้วก็หั่นเก็บไว้ก่อนค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดเวลาจะทำก็ส่วนใหญ่ก็จะเอามาต้มกับซุป ทำเป็นซุปมันฝรั่งนะคะ ส่วนใบก็จะหั่นทิ้งเอาไว้นะคะ แล้วก็จะเอามาทำเป็นยำต่างๆค่ะ ที่บ้านนี่จะทำยำวุ้นเส้นนะคะ แล้วก็ยำปลาทูน่าบ่อยเลยนะคะ ก็ผักขึ้นช่ายเนี่ยน้าแวก็จะมีติดบ้านไว้ประจำเลยค่ะ ต้นหอมน้าแวก็จะหั่นหมดเลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็จะแบ่งเป็นสองส่วน อีกส่วนหนึ่งเนี่ยน้าแวก็จะเอาไว้ใช้เลย แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะคะน้าแวก็จะเอาใส่ช่องฟรีซเอาไว้นะคะ เพื่อที่ว่าจะไม่ให้หอมเสียง่ายนะคะ เวลาเราใช้เนี่ยเราก็เอามาใส่ในซุปได้นะคะ เวลาหุงข้าวเสร็จน้าแว้ก็จะดึงปลั๊กออกเลยนะคะ แล้วก็จะเอาข้าวทั้งหมดเนี่ยใส่กล่อง แล้วก็เอาไปแช่ช่องฟรีซนะคะ ส่วนหนึ่ง แล้วก็ส่วนที่จะกินของวันรุ่งขึ้นที่จะกินเร็วเนี่ยน้าแว้ก็จะเอาไปใส่ช่องธรรมดานะคะ เวลาอุ่นก็จะใช้เวลาไม่นานก็จะไม่เปลืองไฟค่ะ ข้าวกล่องที่ร้านสะดวกซื้อนะคะ ก็อร่อยดีนะคะ แต่ถ้าเกิดเราซื้อทุกวันนะคะ ก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มในบ้านนะคะ น้าแวก็เลยทำข้าวกล่องเก็บสต็อกไว้ในช่องฟรีซนะคะ เวลาน้าแวทำงานกลับมาเหนื่อยๆ ก็จะได้ไม่ต้องแวะร้านสะดวกซื้อเพื่อซื้อข้าวกล่องนะคะ ถ้าเกิดเราทำกินเองจะถูกกว่าครึ่งหนึ่งเลยค่ะ อาหารเช้าน้าแวก็จะทำขนมปังหน้าพิซซ่าทำทีเดียวเยอะๆทำสต็อกเอาไว้แล้วก็ เอาไปเก็บไว้ในช่องฟรีซนะคะ เวลาจะกินช่วงเช้าก็เอาออกมาทิ้งเอาไว้สักพักนึงนะคะ ก็ไม่เกินครึ่งชั่วโมงก็ เราก็ค่อยเอาไปเข้าเตาย่างได้ค่ะ ขนมปังหน้าพิซซ่าก็จะเป็นทั้งอาหารเช้าแล้วก็เป็นของว่าง เวลาออโต้สั่งหิวหรือลูกกลับมาจากโรงเรียนหิวๆนะคะน้าแวก็จะให้เขากินขนมปังหน้าพิซซ่าอันนี้นะคะ ก็ประหยัดค่าขนมไปได้เยอะเลยค่ะ วิธีทำก็ทำไม่ยากเลยนะคะ ให้เรามีขนมปังแล้วก็ซอสมะเขือเทศนะคะ บางคนจะใช้ซอสพิซซ่าก็ได้นะคะ แต่ว่าน้าแวว่าซอสพิซซ่าจะแพงกว่าซอสมะเขือเทศน้าแวก็เลยเอาซอสมะเขือเทศก็อร่อยดีค่ะ แล้วก็จะมีหอมใหญ่นะคะ บรอกโคลี ไส้กรอก ข้าวโพด แล้วก็โรยด้วยหน้าชีสนะคะ ส่วนบางคนถ้าเรามีผักในตู้เย็นนะคะ เราเอามาทำเป็นหน้าพิซซ่าได้เลยค่ะ เราโรยหน้าพิซซ่าทั้งหมดแล้วเราก็เอาแรปมานะคะ แล้วก็ห่อเขาทีละแผ่นทีละแผ่นนะคะ แล้วก็เอาถุงมานะคะ ถุงจะเป็นถุงซิปล็อกก็ได้หรือว่าถุง ตามซุปเปอร์ธรรมดาก็ได้นะคะ เอามาใส่เขาแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเอาไปแช่ที่ช่องฟรีซกันค่ะ ขนมปังหน้าพิซซ่าเราทำเสร็จแล้วเราเอาเข้าช่องฟรีซอยู่ได้สามอาทิตย์ค่ะ เวลาจะกินก็เอาออกมาทิ้งเอาไว้ประมาณครึ่งชั่วโมง หลังจากนั้นก็เอาเข้าเตาย่างได้เลยค่ะ ก้อนหอมต่างๆที่วางไว้ในห้องน้ำหรือไม่ก็ทางเข้าประตูหรือว่าในห้องนะคะ คือเมื่อก่อนน้าแวะก็ซื้อมาอยู่นะคะ แล้วก็ซื้อมาก็จะมีอายุในการใช้งานก็ประมาณเดือนหรือสองเดือน แล้วก็เขาจะหมดนะคะ คราวนี้ก็ต้องมาซื้ออีก แล้วก็น้าแวะก็มาคิดเป็นระยะยาวนะคะ ก็จะเสียเงินค่าใช้จ่ายภายในครอบครัวนะคะ วิธีของน้าแวะนะคะ ก็คือทุกเช้าน้าแวะก็จะเปิดหน้าต่าง ห้องน้ำแล้วก็หน้าต่างบ้านนะคะ เพื่อระบายอากาศค่ะ ข้อที่เจ็ดนะแวะก็จะลดการซื้ออาหารสำเร็จที่เป็นแพ็คหรือไม่เป็นพวกเครื่องปรุงสำเร็จต่างๆ แล้วก็อาหารกระป๋องนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาอย่างเช่นตอนนี้นะคะ น้าแวะก็ยังไม่ได้ทิ้งเลย ซื้อไว้เยอะเลยนะคะ แล้วก็หมดอายุแล้วค่ะ พอมาดูอีกทีนึงนะคะ จะเป็นอย่างนี้ประจำนะคะ ก็เลยคิดเอาไว้ว่าต่อไปจะไม่ซื้ออาหารกระป๋อง หรือว่าจะลดการซื้อซื้อให้น้อยนะคะ เพราะว่าเผื่อเอาไว้นิดนึงเวลาแผ่นดินไหวแล้วก็จะได้มีอาหารกินนะคะ แต่กะว่าจะซื้อไม่มากเหมือนที่ผ่านมาค่ะ ข้อที่แปด เป็นบัตรสะสมแต้มนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อดีมากๆเลยค่ะ เวลาน้าแวะไปซูเปอร์ หรือว่าไปตามร้านขายยา ก็จะยื่นบัตรสะสมแต้มให้เขา เพื่อที่ว่าเวลาเราสะสมแต้มไปนะคะ แต้มนี้ก็จะใช้แทนเงินได้ แล้วก็จะแลกเป็นสิ่งของก็ได้นะคะ เราก็เวลาเราจะซื้อของเราก็ใช้เงินในนี้ซื้อได้ค่ะ วันนี้น้าแว้ก็รวบรวมวิธีการกินการใช้แบบประหยัดในญี่ปุ่นมาฝากทุกๆคนเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยที่รับชมคลิปน้าแว้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ